มื้อนี้ครับ ได้หน่อไม้หลายหลาย อยู่หลังโรงเรียน ก็เลยสิมาแกงหน่อไม้ให้สู่ผู้สู่คนเบิ่งเด้อครับเด้อ ขั้นแรกเลย เฮาก็ต้องปอกเปลือกหน่อไม้ก่อน ปอกออกนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดี ปอกไปเรื่อยๆ แหละ แต่ระวังเด้อครับ มันคัน เพราะว่ามันมีขนนะครับ ก็ต้องระมัดระวังแหน่ ใช้มีดใช้อันใดปอกก็ระวังมีดบาดเด้อครับเด้อ ก็ปอกไปเรื่อยๆ ล่ะครับ มีเท่าใดก็ปอกไปเท่านั้น มื้อนี้พ่อภารโรงเพิ่นหามาให้ห้าหกหน่อนี่ล่ะครับ ผมก็เลยสิลองแกงสู่หมู่กินลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด ปอกไปครับ แกะออกทีละหน่อทีละหน่อ ระวังเด้อ นะ ถ้าออกแล้วมันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะครับ ตัดปลายมันออกนำ ในขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ เฮาก็ล้างทำความสะอาดไอ้หน่อไม้ที่เฮาปอกมาหว่างหั้นล่ะครับ ให้มันเกลี้ยง ให้มันสะอาด ขี้ดินอิหยังที่มันเกาะติดมากับหน่อก็ล้างออกดีๆ ขัดทำความสะอาดออกดีๆ ยามกินมันจั่งค่อยบ่เป็นหัดเนาะครับเนาะ บ้านเฮาว่ามันเป็นหัดเนาะ ก็เสร็จแล้วก็จั่งค่อยเอาไปฝานเนาะครับผม พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาไปฝานนะครับ เป็นเส้นนี่ล่ะ บางคนบางบ้านเขาก็ใช้มีดสองคมเนาะครับเนาะ แต่ผมว่าเส้นมันเล็กเกินไป มันน้อยนะครับ เวลากินแล้วมันบ่ได้หยำครับ ผมก็เลยใช้มีดบางเฮานี่ล่ะครับ ซอยไปเรื่อยๆ ซอยไปเรื่อยๆ ให้มันได้เส้นที่เสมอกันครับ ซอยไปเรื่อยๆ เลย จนหน่อไม้เฮาหมดพู้นละ มันก็สิได้เส้นที่เสมอกันครับ ผู้ใดมักแบบนี้ก็ฝานแบบนี้ครับ แต่ถ้าผู้ใดมักแบบใช้มีดสองคมก็ใช้มีดสองคม เส้นซอยแล้วก็งามอยู่เดะล่ะเนาะครับเนาะ พอฝานหน่อไม้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็สิย่องใบยานางเด้อครับเด้อ ยานางนี่อยู่ฮั้วข้างโรงเรียน มันมีสองกอ เพิ่นปลูกไว้แล้วก็มีเองตาม มันป่งเองอะครับ เกิดเองโดยบ่ได้ดูแลปานใดครับ แต่ก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีเนาะครับเนาะ ถึงสิมีฝนตกมา แต่เราก็ต้องล้างให้มันสะอาด เวลาเอาไปย่องนี่มันจั่งกินได้อย่างสนิทใจครับ ผู้ย่องมื้อนี้เป็นพี่ครูอยู่โรงเรียนเด้อครับ เพราะว่าผมบ่ได้ย่อง พอย่องแล้วน้ำมันก็สิเขียวๆ แบบซี้ล่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งเตาครับ เอาหน่อไม้ที่เราฝานไว้นั่นล่ะครับ มาตั้งเตาไฟอ่อนๆ คั่วนะครับผม ใส่เกลือลงไป เติมน้ำลงไป คั่วไปเรื่อยๆ ครับ จนหน่อไม้มันจืดพู้นล่ะ คั่วไป คั่วไป ถ้าเวลา ถ้าไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ นั่งเล่นโทรศัพท์ไปนำ เบิ่งไปนำ มันก็สิฟดบัวๆๆ แบบนี้ล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเครื่องประกอบที่ใส่ในแกงหน่อไม้เราครับ มีตะไคร้ หัวขิงไค หัวตะไคร้ แล้วก็ผักขา บักแข้ง ล้างดีๆ ครับผม ทำความสะอาดดีๆ แต่มื้อนี้พี่เพิ่นซื้อไอ้เห็ดเข็มทองมาใส่นำ ผักอีตู่นี่เก็บอยู่โรงเรียน แล้วก็ตำเครื่องแกงครับผม ใส่บักพริกลงไป เผ็ดหลายส่ำใดก็ตามใจเราเลย ใส่หอมแดงครับผม ใส่กระเทียมลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับผม จากนั้นก็ตำเลยครับ บัดเนี้ยตำโขลกบวกๆๆๆ เลย มักแหลกมักมุ่นปานใดก็แล้วแต่เจ้าเลย บัดนี้เราค้างไว้มันก็สิสุกพอดี เราก็เอาน้ำยานางที่เราย่องไว้ล่ะครับ เทลงไป เทลงไปมันหมดเลย ก็สิได้ปริมาณที่มันพอดีล่ะครับ เราก็กะเอาหน่อไม้กับน้ำยานาง ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่บักพริกที่เราตำเข้าไปครับ เครื่องเคียงเรา พอใส่บักพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ท่าครับให้มันเดือด ท่าเตาให้มันเดือดเล็กน้อย ท่าให้มันสุกดีๆ น้ำยานางสุกดีๆ คนเข้ากันไปเรื่อยๆ นะครับ ตั้งท่าไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เป็นการปรุงรสครับ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย ผมใส่ 2 ทัพพีครับ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ คนให้มันเข้ากัน ให้มันยุบอะครับ คนให้ผักมันยุบนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ คนดีๆ ก็สุกแล้วครับผม นั่น พอเราได้แกงหน่อไม้แล้ว โอ้ หอมคักครับผม หอมหลายหลาย หอมใบผักอีตู่ หอมตะไคร้ เราลองมาตักใส่ถ้วยเบิ่ง มาซิมเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใด รสชาติผ่านบ่ผ่านจั่งใด เอา ผมสิลองซิมให้สู่ผู้สู่คนเบิ่งเด้อ แต่ถ้วยนี้ผมตักให้ไว้ก่อน แบ่งไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดงานแล้วพอดี ก็สิออกมากินข้าวสวยครับ ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งดู เอา เบิ่งดูเป็นจั่งใด มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเพิ่นห่อมา จ้ำเลยครับ จ้ำเป๊ะๆๆๆ นั่นล่ะ โอ้ ใช้ได้อยู่ ลองซดเบิ่งดู ซดเบิ่งดู ฮ้อนๆ โอ้ ใช้ได้อยู่เด้อล่ะครับ ใช้ได้อยู่ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลายอยู่ครับ ฝีมือการแกงหน่อไม้ของผมมื้อนี้ก็ใช้ได้อยู่เด้อล่ะ เดี๋ยวผมสิลองถามหมู่ๆ เพื่อนครูอยู่โรงเรียนเบิ่งว่ากินแล้วเป็นจั่งใด โอ้ ถามทุกคนแล้วเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่เดะล่ะครับ ไคเติบอยู่ ผมก็ขอฝากคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดชื่นชอบก็ให้ติดตามผมแหน่เด้อครับผม ในช่องยูทูบของผมนี่ล่ะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ แล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ